มาค่ะ เราจะไปช้อปปิ้งกันโดยกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ มาค่ะตามมาค่ะ อันนี้คือกระเป๋าแบรนด์เนมสวีเดนนะคะ ยี่ห้ออีเกียนะคะ คือทุกคนจะต้องมี กระเป๋ามาดามค่ะ มาดามสวีเดน
Julian!
มุมเล่นของเขา <laughs> เดี๋ยวน้องจูทำตาม มาเดินห้างครับ มาเดินห้างเล่นเหมือน
แล้ว
คือบ้านเรามันติดห้างอะเนาะ
Nej.
มาเดินห้างด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมของสวีเดนนะคะ ก็คืออีเกีย ทุกคนจะต้องมี มาดามสวีเดนทุกคนจะต้องมีนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมของแม่ในการมาช้อปปิ้งนะคะ
Mamma.
จ้า
Mom.
อะไรเหรอลูก
Tom.
<laughs> นั่นคืออะไรเหรอคะ
Oh,
น้องจูจะเอาอะไรคะ เลิศเดินลูกเป็ดเดินเดินเดิน เนี่ยวันนี้เป็นวันของขนมอันนี้นะคะแซมรู วันในเดือนกุมภาของสวีเดนแซมรูนะคะ เขาจะกินขนมอันนี้กันกับกาแฟเป็นวันพิเศษ
1 ปีจะมี 1 ครั้งเทศกาลกินขนมแซมรูค่ะ
ตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ
Milk.
ไป go มาซื้ออะไรขาดก็มาซื้ออยากได้อะไรก็มาซื้อ ปิดตอน 3 ทุ่มนะคะ กั้มมีน้อยเร็วโอ้ยโอ้ย
Alexa.
<laughs> มาเอาของเงินดอกเพิ่นว่าโอ้น่ารักไหนไหน go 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 บ่แดนเอาแดนแดนแดนเสร็จแล้วเราก็จะไปจ่ายตังค์กันค่ะแล้วก็กลับบ้านพรุ่งนี้วันแห่งความรักก็มีดอกกุหลาบขายนะคะมีหัวใจต่างๆสวยงามมากเลย กินแล้วก็ใส่กระเป๋าแบรนด์เนมเรากลับบ้านค่ะ อ้าว ตื่นเต้น ตื่นเต้น เห็นรถมาเกตหิมะจุลิน ทำงานตอนกลางคืนเลยค่ะ เพราะว่ารถไม่เยอะ แล้วก็หิมะมันเยอะนะคะ จะต้องมาออกไม่งั้นรถจะไปไม่ได้ ตรงลานตรงนี้ก็ต้องมาออก <laughs> ตื่นเต้น Titta Titta แปลว่าดู โอ้ย ตื่นเต้นเหรอจ๊ะ <laughs> การทำงานเกตหิมะออกจากถนนนะคะ ทำงานบนไป แบรนด์เนมนี้ทุกคนจะต้องมีนะคะ ถ้ามาสวีเดนมันใช้ดีมากเลย ในการช้อปปิ้งนะคะ พี่ไม่อยากขึ้นบ้านเลยอยากเล่นสเนอ
Jag vill leka snö.
เดินเล่นไปลูก หน้าบ้านเราก็มีเต็มไปหมดเลย มีน้อย เดินชำนาญแล้วผู้ชำนาญในการเดินบนหิมะแล้ว <laughs> ย่องมาหันนึง <laughs> เนี่ยถ้ามันหิมะเยอะแบบนี้ถ้าเดินแล้วมันจะ คือจังมันทวงเข้าไหวไหมย่างบดี <laughs> โอเคค่ะ ขาวไปหมดเลย